มันเปิดห้องฟ้าแต่มันไม่เห็นแจกัน มัน <laughs> ไม่เห็นกันทั้งชา โคตรโง่เลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเจ้าปืน AEK ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมเป็น skin ใหม่ที่ได้มานะครับ ก็ของแต่งก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับท้ายผมแนะนำมาว่าให้เป็นตัวต่อดีกว่านะครับ ผมก็จะเปลี่ยนท้ายไปออกไปนะ แล้วก็เป็นท้ายดำ แล้วก็จะใช้จับข้างแบบนี้ นี่อย่างนี้เลยแบบนี้เลย คือปืนเนี้ยสำหรับผมเล่นหรืออะไรนะลูกห้ามันดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเจาะเนื้อผมว่าแม่งโคตรดีเลยเว้ยเดี๋ยวไว้แบบผมจะเล่นแบบเจาะเนื้อให้ดูบ้างนะครับผม สำหรับปืนเจ้า AEK นี่นะเหมือน P90 เลย เอาใครดูนะมันยิงให้ดู เปลี่ยนกอก่อนเปลี่ยนกอก่อน <coughs> หนังกอใหญ่เลยกอใหญ่เลย กอใหญ่ก็ใหญ่ก็โตกอใหญ่ก็โตกอใหญ่ก็โตอ่ะ มาดูอันนี้คือกอใหญ่เลยนะครับลูก AP มา ถือว่าละลายไวนะลูก AP แล้วก็มัน กึ่งกลางๆนะครับความนิ่งมันอ่ะมันต้องคุมดีๆครับเพราะว่านัดแรกมันยิงแล้วมันจะเด้งขึ้นอย่างนี้เลยใช่ปะ ความเด้งสองนัดแรกใช่ไหม คือยิงปุ๊บต้องคุมอย่างนี้เลย มันเป็นปืนที่ first shot แล้วมันดีดเหมือนฟอครับมัน nerf หนักมากเลยนะเวลาคุมแนะนำว่าเวลายิงต้องรีบกดเลย ฝึกยิงก่อนไปเล่นนะครับแนะนำว่าฝึกยิงก่อน นาทีหนึ่ง อู AR ด้วยฟอ โอ้ RPK ด้วย ไป เปิด แตกหนึ่ง แตกสอง ไปแล้วล่ะ ไปข้างล่าง บอสอยู่ไหนวะเอาบอสอยู่บน เอ๊ะเอ๊ะโอ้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  เอ๊ะแจ็ค ว้าวเราเลือกเซฟถูกด้วย เออเอามันเอามัน เอามันเอามัน เอาขึ้นมาก็โดนดิครับขึ้นมาแบบนี้ก็โดนดิครับ โอ้ เฮ้ย โอ้บอสมันเถื่อนแท้ โอ้ไปเซฟไปหมดแล้วด้วย เฮ้ยลูกปั้น มาดิ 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 <laughs> เดินยิงนิ่งเลย อย่างลองก็เข้ามา แตกไปหนึ่ง ไปสองหมด <laughs> อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ อย่ามาทะลึ่งกับกู หวานเจี๊ยบ โอ้ โอ้ มีตัวอะไรมานอนตัวอยู่ตรงนี้ด้วยฮะโอ้ คนสองคนแต่งตัวเหมือนกันอีก <laughs> คนสองคนเหมือนกัน ว้ายใส่อะไรได้วันนี้ไม่ได้แล้ว โอเค ข้างบนก็ไม่ได้เก็บ <laughs> ได้เท่านี้จริง เดี๋ยวจะรีบให้นะน้อง แม่งหายไปไหนกันหมดวะ กุ๊กกุ๊ก โอ้ โว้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 ตับตับตับเต็มเลย อยู่ไปเถอะข้างล่างไม่อยู่หรอก ฟาร์มของข้างบนเว้ย ปุ๊บ ให้โอกาสชักปืนให้โอกาสชักปืน ให้โอกาสชักปืน ให้โอกาสชักปืนให้โอกาสชักปืน โถมันลูกพี่โถมัน มานี่ทำไมล่ะ โถมันแม่งเดินลงมานี่เฉยเลย โดนไปดิ <laughs> บอกให้เปิดประตูบอกให้เปิดประตูไม่เปิดเนาะ แล้วลูกน้องมึงยิงแรงยังอ่ะ โบ ของอย่างเกลือเลย อะไรของมึงเนี่ย แม่งไม่เอาหูฟังมาด้วย สภาพ เซ็ตโคตรประหยัด มันเปิดห้องฟ้าแต่มันไม่เห็นแจกัน มัน <laughs> ไม่เห็นกันแล้วจ้า โคตรโง่เลย อีกใหญ่